กฎาคมแล้วก็เดือนกันยายนค่ะ แต่ทว่าในระหว่างที่นายเซสชันนั้นได้ขึ้นให้การต่อรัฐสภาเพื่อพิจารณาเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐก่อนหน้านี้
จีชันอ้อนพ่ออีกแล้ว น่าเบื่อจีจีเลยจีชันนี่
นายเซสชันนะคะกลับไม่
เข้าใจละ
มันใช่ว่ะ
ยอมเปิดเผยข้อเท็จจริงว่าเขานั้นเคยพูดคุยกับทูตรัสเซียถึง2ครั้งด้วยกัน
อุ้ย
เรื่องนี้ค่ะก็กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมานะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เปราะบางอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่าสหรัฐตอนนี้ค่ะกำลังที่จะเปิดการสอบสวน ว่ารัสเซียได้แทรกแซงการเมืองภายในสหรัฐ ด้วยการแฮ็กข้อมูลของพรรคเดโมแครตจริงหรือไม่นะคะ
ตอนนี้ลงอนิเมะฟอร์
แล้วก็นำออกมาเปิดเผย ซึ่งต่อไปนี้นะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อผลของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่มีมาเมื่อวันที่
อันนี้เขาเข้าแล้วนี่ อ้าว
8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งการแทรกแซงจากรัสเซียนั้นนะคะก็จะมีส่วนช่วยทำให้นายโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งด้วยค่ะ
ทำไมไม่ได้เนี่ย
โดยก่อนหน้านี้นะคะนายไมเคิลฟลินน์อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติ
ไอ้เน่งเน่งเน่ง
ใจหมา
ก็ลาออกไป
เน่งลองเข้า
ว่า
แล้ว
เลย
หมายิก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 
นะคะ หลังจากที่เขาออกมายอมรับ
หมายิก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 
ว่าเคยพูดคุยกับทูตรัสเซีย
ยิกยิกยิก
ไม่ได้วะ
จริงๆ ในเรื่องการที่สหรัฐนั้นใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย
อีกแยะอีกแยะ อีกแยะ พูดอะไรไม่ได้เลย
เน่ง
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นด้วยนะคะ
พูดอะไรไม่ได้เลย
ในฐานะที่นายเซสชันนั้นดำรง
ดุจริง
เน่งหลุดแล้ว
ตำแหน่งเป็น
กับแม่ดุ
ปะเนี่ย
รัฐมนตรียุติธรรมในปัจจุบันค่ะ
จริง
ซึ่งก็มีหน้าที่ในการสอบสวนต่อกรณีที่
โอ
ลองเข้าดูว่ามันจะลองเข้าดูอีกรอบนึงมันจะได้ไหม
รัสเซียนั้นได้แทรกแซงการเมืองภายในสหรัฐ
โม
จึงทำให้ขณะนี้เกิดความไม่พอใจกันนะคะว่านายเซส
ได้
ไอ้เน่งลองเข้าตามมาดู
ชันอาจจะทำหน้าที่ไม่ได้ดีนักทำให้ล่าสุดตอนนี้ค่ะ
เอ้ยได้แล้วเด็กเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
ทางด้านบรรดาสมาชิกระดับสูงของพรรคเดโมแครตไม่ว่าจะเป็นนางแนนซี่เป
เดี๋ยวแม่งก็หลุดอีก
ทำยายอ่ะทำยายอ่ะพี่จานทำยายอ่ะ
โลซีนะคะหรือว่าวุฒิสมาชิกอลิซาเบธวอร์เรน
แบบมัน
ก็ออกมาเรียก
อีกแยะ
เข้า
ร้อง
อีกแยะ
นาน
ให้นาย
เอามา
ใช่ไหม
เซสชันลาออกจากตำแหน่งใน
อีกแยะ อันเย็นอันเย็น
แบบมัน
ทันทีค่ะ
หน้าแบบมันเป็นไม่
ว้าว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 ตัว
ฮะ
ไม่
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เลย
ข้ามมาที่เรื่องราวของอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ
อ๋อน้ำมันเป็นสีแดงเลย
เมืองใหญ่อย่างจีนนะคะ
โอ้
ก็ไปอ้อนพ่อจีมาดุทำไมอ่ะ
ก็เป็นแหล่งมีเมืองศักดิ์สิทธิ์นะคะเซี่ยงไฮ้ค่ะตอนนี้ชาวบ้านพยายามที่จะเพิ่มความพยายาม
แต่มันจะขึ้นสีแดงแดงอ่ะมันเหมือนอะไรไม่รู้ว่ามันก็เข้าไม่ได้มันทำให้ค้างตรงหน้านั้นต้องกดออกเข้าใหม่มัน
คุณธรรมชโยยังอยู่ในธรรมกาย
โอ้
อยู่ในอาคารร้อย
ตัวลูก